Where are you from?
Colombia.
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 Same same.
มาเที่ยวพังงาอย่าลืมมาแวะร้านสเต็กคุณทิพย์ขนาดคนโคลัมเบียยังแวะมากินเลย ร้านสเต็กคุณทิพย์ตำนานกว่า 50 ปีตั้งอยู่ใจกลางเมืองพังงา ติดกับร้านข้าวแกงห่อหมกป้าเขียว อยู่หน้าตลาดสดพังงาเลยครับมาไม่ยาก ที่นี่ผมแวะมากินหลายครั้งแล้วผมชอบเมนูไก่กับตับที่นำมาผสมกันได้อย่างลงตัวชอบสุดๆเลยก็คือสเต็กกุ้ง
ที่ผม
ผมว่าหากินยากนะสเต็กกุ้งเนี่ยไม่ค่อยมีที่ไหนก็ทำกันเลย ดูกุ้งเสียบไม้สิทุกคนละลานตามาก ตัวสเต็กหมูเขาก็หมักมาได้ดีนะ ย่างกับถ่านร้อนๆช่วงฝนตกอย่างนี้ ร้านเขาขายดีมากเลยไม่ทันใจผมแล้วผมต้องไปช่วยเขาย่างแล้วไม่รอช้าพอเดินเข้ามานั่งรอในร้านก็เห็นป้ายมิชลินสตาร์เขาได้มา 3-4 ปีซ้อนเลยนะ ระหว่างรอเขาย่างสเต็กผมก็เดินไปคุยกับป้าเขียวจัดห่อหมกมาลองลิ้มชิมรสดูสักหนึ่งห่อแกบอกว่าเป็นห่อหมกปลาสากแท้ห่อหนึ่งหนึ่งแบงค์เขียววันนี้ข้าวเที่ยงไม่ต้องกินแล้วกินสเต็กแทนไปแล้วกันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาเลยมีทุกอย่างในร้านเขานั่นแหละโต๊ะที่พลาดไม่ได้คือต้องสั่งทุกโต๊ะแน่นอนคือขนมปังปิ้งตัวทีเด็ดผมว่าอยู่ที่น้ำจิ้มสเต็กเขานี่แหละขอมา2ถ้วยแล้วก็ยังมีตามสูตรผมคือราดลงไปฉ่ำๆแบบนี้เลยจะได้แทรกซึมเข้าถึงเนื้อหมูสเต็กกุ้งเขานะเป็นอะไรแบบผมชอบมากเลยหากินที่ไหนยากมากตัวกุ้งเขาแบบกรอบเหมือนกุ้งแก้วมีความกรอบนอกและนุ่มในด้วยเหลือเชื่อเลยฮะว่ากุ้งนี่มันกรอบละมุนลิ้นเข้ากับน้ำจิ้มสเต็กได้อย่างลงตัวพอดีตบท้ายด้วยห่อหมกป้าเขียวก็อร่อยดีเหมือนกันนะแต่ผมว่ามันออกจะหวานไปสักหน่อยแต่กินกับสเต็กก็พอโอเคอยู่นะครับใครมากินสเต็กร้านคุณทิพย์ก็แวะมาซื้อห่อหมกป้าเขียวกินดูได้นะร้านเขาอยู่ติดกันเดินมานิดเดียวท้ายด้วยอาจาดแก้เลี่ยนอีกสักหน่อยมื้อนี้ค่าเสียหาย2แบงค์แดงกับอีก1แบงค์ฟ้าใครเคยมากินก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับฝากกดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ